TOYOTA REVO คันนี้ครับผมป้ายแดงมาเลยนะครับผมจัดท่อบายพาสนะครับแบบลิ้นไฟฟ้านะครับหรือว่า electric valve นะครับมีรีโมทให้ตัวนี้นะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับแล้วก็เพิ่มลดเสียงได้นะครับผมคันนี้พิเศษนะครับพิเศษหน่อยก็คือว่าเพิ่มคอปู้เข้าไปด้วยครับสูตรเฉพาะของ TOD นะครับผมเดี๋ยวเราลองฟังกันหน่อยครับว่าปู้แบบเงียบได้ดังได้นะอยากปู้อยากเงียบตอนไหนสั่งได้เลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวให้น้องเขาเบิ้ลให้ฟังกันหน่อยนะครับผมว่าเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะขอแบบปิดสวิตช์ก่อนนะครับกดปุ่ม B นะครับก็คือการปิดนะครับโอเคครับเบิ้ลเลยครับ
Turn it right around, throw it backward.
โหมดเงียบก็จะประมาณนี้นะครับผมกดปุ่ม A จะเป็นการเปิดวาล์วสวิตช์นะครับผม เบิ้ลเลยครับ ผมจะเปิดเพิ่มทีละ1เลเวลนะครับ แล้วก็ลดได้ครับ ไม่ใช้เทคนิคการเอฟเฟกต์ตัดต่อนะครับผมสดๆเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเปิดเงียบดังอีกรอบนึงนะครับผมเบิ้ลเลยครับ นี่คือปิดอยู่นะครับ
Trouble
อยากดังกดปุ่มเดียวครับ
in the rear view, 100 on the dash, red and blue in the mirror too. We don't really care, I'm excited, might speed up, take a right, I'm riding.
โอเคครับสนใจก็ เข้ามาติดตั้งกันได้นะครับผมสำหรับลิ้นไฟฟ้ารุ่นใหม่ของเรานะครับผม
When I ask ya, oh, turn it right around, throw it backwards.